คลิปวิดีโอทหารกัมพูชาคนหนึ่งนะที่ได้ทำการโจมตีด้วยปืนคกใส่ที่มั่นของกองทัพไทยเนี่ยตามแนวชายแดนที่ผ่านมาเนี่ยนะผมนะซึ่งเขาก็ไปสังเกตนะว่าปืนคกขนาดหนึ่งร้อยมิลลิเมตรเนี่ยนะซึ่งผลิตในเวียดนามเนี่ยนะผมนะซึ่งก็เป็นอาวุธที่ไม่ได้พบเห็นได้มากสักเท่าไหร่นะผมนะแล้วก็เป็นอาวุธที่ค่อนข้างที่จะหาได้ยากในกองทัพกัมพูชาเนี่ยซึ่งมันก็พร้อมใช้กระสุนครกแรงระเบิดสูงแบบหนึ่งร้อย พี เอส ที นะผมนะซึ่งในคลิปวิดีโอเนี่ยมันก็บ่งบอกเราได้นะว่ากองทัพของกัมพูชาเนี่ยมันเลือกใช้ปืนครกขนาดใหญ่ขึ้นนะถึงหนึ่งร้อยมิลลิเมตรเลยนะผมซึ่งก็มีอานุภาพที่ทำลายสูงกว่าครกทั่วไปนะผมอย่างเช่นหกสิบหรือแปดสิบเอ็ดมิลลิเมตรอะที่ผมเคยทำไปก่อนหน้านี้หลายๆคลิปนะนี่มันจะเป็นจุดสังเกตอย่างหนึ่งเลยนะว่าซึ่งมันมาจากเวียดนามเนี่ยมันไม่ใช่อาวุธมาตรฐานที่พบได้ทั่วไปในกองทัพกัมพูชาเนี่ยพอเขามีอาวุธชิ้นนี้นะมันก็จะสะท้อนถึงของการปะทะและเชื่อมโยงด้านอาวุธภูมิภาคต่อไปนะที่อาจจะมีความรุนแรงและทวีความรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับผม